โอ้โหมืดมากอะ วันนี้เราเข้างานกะเช้านะคะ มันเลยมืดเยี่ยงนี้ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกสิวันนี้มันเป็นยังไง อากาศมันเป็นจังได อุ้ย มันมองไม่เห็นนะ แต่ฝนไม่ตกแล้วกันแล้วก็หิมะไม่ตกด้วยนะคะวันนี้ ตอนนี้กี่โมง เดี๋ยวพาไปดูสิ หกโมงห้านาทีนะคะวันนี้ ดูอาหารเช้าแฟนเรานะ มันไม่น่าอร่อยเลยนะทุกๆคน มันเหมือนอาหารหมูอาหารหมายังไงก็ไม่รู้ แต่เขากินทุกวันนะอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันไม่อ้วนแต่มันไม่อร่อยอ่ะ เห็นไหมอันนี้มันเป็นชีสสีน้ำตาลนะนี่เห็นเขาทำ ใหญ่ใหญ่ตุ๊ดตะละ
Nei, blanding.
บันนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อันนี้อันนี้ชีสใช่ไหมปิดสิโยน ลูกกระยน อันนี้มันเป็นที่ปิดนะอุ้ยข้าวฟอ นี่มันเป็นที่ปิดนะเนี่ยเห็นไหม เราไม่รู้นะว่าอ่าเราเอาอุสออกมาแล้วเอาชีสออกมาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีที่ปิดอย่างนี้ เท่ไหม แล้วนี่ก็คือ ยาชูกำลังนะคะหรือเขาเรียกว่าวิตามินนะ
Tjung.
ทุกคนลองอ่านดู โอเมก้าแทนะคะ แต่เขากินเขาก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอกเธออย่าไปกินตามนะ ก็พยบเนาะ
Mm.
ฮะนะ
<clears throat>
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะที่มันเป็นเต็นท์ขาวๆที่อยู่กลางตลาดนี่นะคะเขาจะมีงานนะคะ เขาก็เลยเอาเต็นท์มากางเอาไว้เนี่ยนะคะแต่ว่าข้างในอ่ะ เราคิดว่ามันหนาวถ้าเกิดใครเข้าไปในนี้มันต้องใส่เสื้อหนาๆนะ แล้วก็มาสวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เราทำงานกะเช้านะคะแล้วเราจะเลิกงานสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะเราคิดว่าจะมีลูกค้านะคะเข้าร้านเยอะนะคะก็อย่างที่เราถ่ายให้ดูนะมันมีเต็นท์สีขาวๆนั่นน่ะเขาก็จะมีงานอยู่ที่กลางเมืองนะคะคนก็จะเข้าออกเข้าออกมาซื้อพิซซ่ากันทั้งวันนะคะวันนี้เราก็จะต้องทำพิซซ่าเอาไว้จำนวนเยอะๆเลยนะคะเพื่อที่จะรับรองลูกค้าของเรานะคะ ทีนี้นะเราจะเล่าให้ฟังถึงว่าคนนอร์เวย์เนี่ยเวลาที่เขาเจอกันเนี่ยเขาทักทายกันยังไงอย่างเราจะยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าของร้านเราอย่างเงี้ย เวลาเขาเวลาเราเดินเข้าร้านมาอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าเอ้ยปริชาติต้อนรับสู่การทำงานนะเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเธอไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างอากาศวันนี้มันร้อนนะมันหนาวนะเอออุ๊ยทำไมวันนี้เธอทำไปไปทำสีผมมาเหรออุ๊ยสวยนะราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนนอร์เวย์เขาจะทักทายกันอย่างนี้เขาจะไม่ทักว่าอุ๊ยทำไมวันนี้เธอสิวเยอะจังทำไมเธออ้วนจัง ทำไมเธอผอมจัง ทำไมวันนี้หน้าตาเธอเหี่ยวจัง ทำไมฝ้าขึ้นเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย คนนอร์เวย์เขาจะไม่ทักกันอย่างนี้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คนนอร์เวย์เขาห้ามทักกันว่าอ้วน สมมุติเราเห็นคนอ้วนอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมเธออ้วนจัง ทำไมชุดมันดูปริ ทำไมชุดมันดูบานอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่พูดกันอย่างนั้น เขาจะชมกันว่าเออวันนี้เธอแต่งตัวสวยนะ ที่คาดผมสวยนะ เออเธอไปได้หมวกมาจากไหน เธอไปได้พันผ้าพันคอมาจากไหน อุ้ยรองเท้าสวยจัง เขาจะทักทายกันอย่างนี้นะคะ ไม่มีการแบบมาพูดทำร้ายจิตใจทำร้ายน้ำใจกันอย่างนี้ ส่วนผู้ชายเนี่ยเวลาเขาจะเจอกันเนี่ย เขาจะพูดถึงดินฟ้าอากาศ ข่าวสารบ้านเมือง หรือจะพูดกันถึงเรื่องเอ่อไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ ฉันไปกับครอบครัวฉันนะเอ่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเอ่อภูเขาลูกนี้มันเป็นยังไง ผู้ชายเขาจะทักทายกันอย่างนี้นะคะ วันนี้นะเราทำงานเราเรารู้สึกว่าคนเข้าออกเข้าออกร้านตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้เราก็ เอ่อมันจะเป็นช่วงเอ่อช่วงวันหยุดแล้วมันก็เป็นช่วงใกล้หน้าร้อนเนอะเจ้าของร้านเราเนี่ยเขาก็สั่งไอติม สั่งเอ่อพวกน้ำสลบบี้นะคะ เอามาขายนะคะ แล้วเขาก็ให้เราชิมนะ เราจะผอมไหมล่ะ เขาเอาไอติมมาให้เรากินหนึ่งอย่าง เขาบอกเขากินตั้งแต่เด็กเลย เราลองกินเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะ แต่ว่ามันถามว่ามันอร่อยเหมือนไอติมกะทิบ้านเราไหม มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่รสชาตินะมันมันมันโอเคอยู่นะ เรากลับมาจากทำงานแล้ว ดูสิ แฟนเราทำอะไร แอบดู โอ้ยเขาทำกับข้าวน่าสงสาร <laughs> ว่ามาดูดินมัด
Ja, ikke filma kan jeg går.
Nei, i går jeg hadde filma din mat, vel?
Ja.
Den blå pensa. Med makaroni. อาหารแฟนเรานะ ดูนะ <laughs> มันดำๆเหมือนขี้เนาะ อาหารของเราเราก็จะต้มก๋วยเตี๋ยวคันโยกกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคันโยกรสต้มยำนะคะ มีเครื่องมัน แล้วก็ทอดมันของเรา เราก็จะกินแค่นี้นะวันนี้ กินข้าวยังต้องอ่านหนังสือพิมพ์ดูนะ นี่อาหารของเรา เต็ม จัดเข้มเต็มกระมัง อืม ทำปกติ เมื่อวานเราพูดถึงกันเรื่องผู้ชายนอร์เวย์ชอบดื่มเหล้าใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเขาดื่มแล้วเขาไม่ทำงานนะเขาดื่มนะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีและเราประทับใจอะไรในตัวผู้ชายนอร์เวย์บ้าง ข้อที่หนึ่งเลยคือผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยเลี้ยงลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแพมเพิร์สเลี้ยงลูกได้เท่าๆกับผู้หญิง ดูแลลูกได้ แล้วก็ผู้ชายนอร์เวย์ซักผ้าได้รีดผ้าได้ทำงานบ้านได้ก็คือเท่าเทียมกันหมดน่ะ แล้วที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือเราเห็นหลายๆคนนะที่ที่มีลูกมาจากเมืองไทยอ่ะ แล้วเอามาเลี้ยงอยู่ในอยู่ในประเทศนอร์เวย์เนี่ยผู้ชายนอร์เวย์เขาก็รักและเขาก็เลี้ยงดูเหมือนกับลูกของตัวเองเลยนะบางคนเนี่ยรักมากรักมากเหมือนลูกแท้ๆเลยเลี้ยงดูอย่างดี พาไปเล่นสกี พาไปเตะฟุตบอล พาไปเล่นแฮนด์บอล ไปรับไปส่งดูแลเปรียบประหนึ่งเหมือนลูกของตัวเอง แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะที่เรามีความรู้สึกว่าเราอัศจรรย์ใจกับคนประเทศนอร์เวย์มากๆก็คือคนประเทศนอร์เวย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีลูกยากเขาก็เลยต้องมีการขอเด็กที่อยู่ต่างประเทศมาเลี้ยงแต่ว่าเราได้ยินคนที่เขาขอเด็กมาเลี้ยงเล่าให้เราฟังเพราะว่าเป็นลูกค้ามาซื้อของเขาจะมีเด็กสองคนซึ่งเป็นเด็กเกาหลีเราก็เลยถามว่าเอ้าทำไมเธอไม่รับเด็กประเทศไทยมาเลี้ยงบ้างล่ะเฮ้ยปริชาติฉันอยากได้นะฉันอยากได้เด็กผิวผิวสีเหมือนคนคนไทยเพราะฉันคิดว่าคนไทยอ่ะน่ารักฉันอยากได้เด็กที่เป็นคนไทยมาเลี้ยงแต่ว่ามันไม่ได้แล้วถามว่าทำไมไม่ได้ล่ะเขาบอกว่าประเทศที่เขาจะสามารถขอเด็กมาเลี้ยงได้จะต้องเป็นประเทศที่มีสงครามเท่านั้น เราก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอแล้วเขาก็เล่าให้เราฟังอีกนะว่าเขาเนี่ยก่อนที่จะขอเด็กมาเลี้ยงเนี่ยก็คือเขาจะต้องเป็นบุคคลที่มีรายได้ตามที่รัฐบาลกำหนดจะต้องมีบ้านและจะต้องมีงานการเป็นหลักเป็นฐานและที่สำคัญนะจะต้องมีเงินติดธนาคารด้วยแล้วเด็กที่เขาขอมาเลี้ยงเขาไม่ได้ขอมาได้ฟรีๆนะคะคุณผู้ชมก็คือเขาเสียเงินต่อหนึ่งคนเนี่ยก็คือคนละหนึ่งแสนโคนนะคะเขาจะต้องเสียเงินให้กับรัฐบาลนอร์เวย์แล้วแล้วก็จะต้องเสิร์ฟก็จะต้องทำเรื่องขอมาเป็น ลูกบุญธรรมนะคะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขาใจดีจังถ้าไม่มีลูกก็สิดีเราจะได้ใช้เงินคนเดียวนะคะแต่คนนอร์เวย์นะเขาเขารักเด็กเขารักหมาแล้วยิ่งหมาก็เหมือนกันนะคะโอ้โหแบบรักหมามากเราอะ เราเอ่อทำงานอยู่กับคนนอร์เวย์คนหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งโอ้โหร้องไห้เราคิดว่าเฮ้ยทางบ้านเอ่อแม่เสียหรือพ่อเสียหรือเปล่าไม่ใช่นะคะก็คือเขามีลูกหมาและลูกหมามันป่วยมันชักอย่างเงี้ยแล้วแล้วทีนี้คนที่บ้านนะก็เลยโทรบอกร้องไห้ขี้มูกโป่งเราบอกเออเธอกลับบ้านไปดูหมาเถอะเขาร้องไห้เหมือนเขาเสียแบบสูญเสียญาติผู้ใหญ่อะคนนอร์เวย์เวลาเลี้ยงหมาเนี่ยก็คือจะรักหมามากแล้วที่สำคัญที่สุดเราก็ช็อกนะคนเลี้ยงหมาเนี่ยเวลาหมาไปผ่าตัดเนี่ย เขาเสียเงินถึง สองหมื่นโคนเลยนะเท่ากับผ่าตัดคนเลยนะทำไมเขาถึงอยากเลี้ยงเราก็ไม่เข้าใจนะเลี้ยงแล้วก็รักแล้วก็อุ้มบางคนนี่นะคะเอาไปนอนอยู่บนในในที่นอนเลยนะคะนอนกินดมหมารักหมาบางคนนะรักมากเราถึงขนาดกับแบบเอามือกุมขมับ เขาอะเช็ดก้นให้หมา แล้วก็ยังดมอีกด้วยนะว่ามันเหม็นไหมมันอะไรไหมแบบเลี้ยงแบบรักแบบโอ้โห เราอะเห็นคนเป็นทาสหมาแล้วเรายอมนะ แล้วว่า ลักษณะพิเศษที่เราเล็งเห็นว่าเราพบเราเจอมากับตัวนะลักษณะพิเศษของผู้ชายนอร์เวย์นะก็คือหนึ่งรักความเป็นส่วนตัว สองแล้วมันจะยิ่งพิเศษไปกว่านั้นคือถ้ารักความเป็นส่วนตัวแล้วอยากเป็นโสด ถ้าใครเนี่ยจะมาหาผัวอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ถ้าเจอผู้ชายประเภทนี้นะที่เราบอกนี่นะก็คือเราจะไปนอนกับเขาสิบปีเขาก็จะไม่มีวันรับผิดชอบชีวิตเราเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมาหาผัวอยากจะมาทำงานอยากจะมาอยู่นอร์เวย์เนี่ยเราเจอผู้ชายแบบนี้แล้วอะนอนกับเขาหนสองหนเนี่ยรีบใส่ตีนหมาให้ไวเลยนะคะเพราะว่ามันเสียเวลาที่เราจะมารอคอยเขาเขาจะไม่มีวันรับผิดชอบชีวิตเราเลยเพราะว่าผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยเขาเป็นอะไรที่พิเศษมากรักเขาก็จะบอกว่ารักไม่รักเขาก็จะบอกว่าไม่รักเราแค่นอนกันนะเราไม่มีอะไรกันนะเรา something time กันนะมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะเพราะว่าผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยเวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ยเขาคิดยังไงแล้วเขาก็จะพูดเราจะจบมันก็ไม่จบเนาะ ก็ไอเรื่องแบบผู้ชายนอร์เวย์ที่แบบมีความเป็นส่วนตัวสูงนี่แหละเราก็จะเล่าให้ฟังเราจะยกตัวอย่างมาหนึ่งหนึ่งยกตัวอย่างนะอันนี้มันคือเรื่องเล่าที่เราได้ฟังจากปากคนที่เขาพบเจอจริงๆเนาะ ก็คือวันหนึ่งอ่ะแฟนเราอ่ะเขาอยากดื่มใช่ไหมเขาก็จะมีเพื่อน โสดๆเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่มีเมียน่ะก็มาดื่มเหล้าทีนี้ก็จะมีผู้หญิงมาด้วย ผู้หญิงมาด้วยสามคนแล้วก็จะมีผู้ชายสี่ห้าคนเขาก็มาดื่มกันที่บ้านเรานี่ เสร็จแล้วมีผู้หญิงคนนึงเราก็ถามว่าเรารู้จักไหมเราก็รู้แหละแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ว่าสนิทกันนะก็รู้รู้จักเขาเขามีลูกหนึ่งคน แล้วถามว่าเรารู้จักผู้ชายที่เขานอนด้วยไหมเราก็รู้จักเป็นลูกค้าที่ร้านแล้วเสาด้าเนี่ยเมืองที่เราอยู่มันเป็นเมืองเล็กๆนะผายลมก็ได้กลิ่นกันหมดนะคะเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กนะคะมันไม่ได้เมืองใหญ่ เขาเมานะคนที่เมาเนี่ยเวลาเมาเนี่ยเวลามันมีอะไรอยู่ในใจเนี่ยเขาก็จะพูดออกมาใช่ไหม เขาก็เลยเล่าชีวิตเขาเขาก็ร้องไห้ด้วยนะตอนที่เขาเล่าอ่ะอุ้ยเราสงสารมาก ก็คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะไปนอนกับผู้ชายคนเนี้ย เสร็จแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเขารักมากเขาก็ไปนอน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 กันไปนอนกันมาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติ ก็คือผู้ชายคนนี้จะไม่เคยโทรหาเขาเลยในตอนกลางวัน แต่ทุกๆครั้งที่นอนด้วยกันน่ะเขาจะโทรหาเฉพาะตอนดื่มเหล้าดื่มเหล้าเนี่ยก็คือจะโทรหาจะพูดหา ให้ไปหาที่บ้าน แต่เราเราเราก็ไม่เข้าใจผู้หญิงเนาะแต่แต่แต่อาจอาจอาจจะเป็นว่าเขารักเขารักเขาก็เลยแบบคิดว่าเออมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากมีลูกเพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้เขาก็เลยอยากมีลูกเขาก็เลยคิดว่าการมีลูกเนี่ยเหตุการณ์มันอาจจะดีขึ้นเขาก็เลยมีลูกมีลูกมาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงหนึ่งคน ทีนี้แฟนเราเน่ะเขาก็เป็นคนตรงเนาะ จากจากที่ผู้หญิงเล่าสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแฟนเขาก็เลยบอกว่า ผู้ชายน่ะเขายังไม่อยากจะมีครอบครัวและเขาก็รักการเป็นโสด เขาก็เลยทำกับเธอแบบนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าแต่ฉันคิดว่าการที่ฉันมีลูกกับเขาแล้วอะ อะไรอะไรมันจะดีขึ้นแต่ทุกๆคนเชื่อไหมมันไม่ดีขึ้นนะอย่าไปหาเฮ็ดหาทำเด้อเพราะว่า อย่าไปคิดว่าเรามีลูกกับเขาแล้วแล้วเขาจะรักเรา เขารักน่ะ เขารักแต่เขาไม่ได้รักเรานะเพราะเขาไม่ได้รักเราตั้งแต่ต้นใช่ไหมแต่ทีนี้พอผู้หญิงคนเนี้ยเขามีลูกเขารักลูกนะเขาเอาแต่ลูกแต่เขาไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านเขาไม่รับผิดชอบผู้หญิง แต่เขารับผิดชอบเด็กคนนี้อย่างดีเลย รับผิดชอบอย่างดีเลยแล้วก็ ส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดีแต่คนที่เขาไม่รับผิดชอบอ่ะก็คือผู้หญิงคนที่นั่งร้องไห้อ่ะ ที่เราเล่าให้ฟังอ่ะมันถึงเป็นที่มาที่เราเล่าให้ฟังว่าผู้ชายนอร์เวย์เขาไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เวลาก่อนที่เขาจะนอนกับเราเขาจะบอกเลยนะว่าฉันน่ะอยากเป็นโสดฉันชอบเป็นโสดนะฉันยังไม่พร้อมที่จะมีเมียฉันไม่อยากมีเมียนะ อันเนี้ยเราต้องมาดูเราต้องดูให้ดีนะถ้าเราอยากจะมาหาผัวมาหาแฟนอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยต้อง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 ถามเขาให้แน่ชัดว่าเขาได้พูดอย่างนั้นกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเราพูดเขาพูดกับเราแบบเนี้ย เราก็จะได้หาทางขยับขยายไปหาคนใหม่นะคะ สุดท้ายและท้ายสุดเราจะจากลากันไปนะคะถ้าใครอยากมีลูกสวยเหมือนยาย่าก็พากันมาหาผัวนอร์เวย์นะต้องมาให้ไวด้วยนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ